มาฝากเงินแบบ ทรี in วัน กันค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ วางแผนเพื่อเกษียณอยู่แล้ว คือตัวเราอะค่ะ ในอนาคตก็ต้องแก่แล้วไม่ได้ทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนเกษียณกันทุกคนใช่ไหมคะ วางแผนของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถครอบคลุมไปถึงภรรยาถึงลูกได้ โดยที่ใช้เงินก้อนเดียวกันอะดีไหมคะ ตัวอย่างนะคะ สมมติเราวางแผนเกษียณของเราเองจะฝากเงินทุกปีปีละ หนึ่งแสน ปีแรกก็ หนึ่งแสน ใช่ไหมคะ ปีที่สองก็ สองแสน แต่ปรากฏว่าปีที่สาม ไม่อยู่ ไม่อยู่ให้ฝากเงินนะคะ เสร็จแล้วเงิน สองแสนนั้นนะคะ มันกลายเป็นเงิน สามล้านหรือเงิน ห้าล้าน ครอบคลุมไปถึงคนที่คุณรัก คุณคิดว่าดีไหมคะ มันคือหลักการการประกันชีวิตนั่นแหละค่ะ ฝากเงินเพื่อตัวเอง แต่ว่าขยายความคุ้มครอง ความรัก ความเป็นห่วง ให้กับคนในครอบครัวได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา อยู่จนครบสัญญาเงินที่เราฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นเงินต้น ผลตอบแทนทั้งหมดนั้นนะคะ เราเป็นคนได้รับเอง นั่นก็คือตรงตามวัตถุประสงค์ของเราที่จะเป็นเงินแผนเกษียณของเราเอง แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ตรงตามเป้าหมาย ไม่ตรงตามสิ่งที่เราแผนไว้เกิดอุบัติเหตุก่อน มันกลายเป็นเงินแบบ ยิ่งกว่า double อีกค่ะ ให้ครอบครัวคุณมันก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะ และนอกจากนั้นค่ะ ประโยชน์อย่างที่สามค่ะ สามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้อีก เป็นการวางแผนเกษียณ เป็นการวางแผนให้ครอบครัว และเป็นการวางแผนลดหย่อนภาษี อันนี้คือประโยชน์ของประกันชีวิตถ้าคุณคิดดีๆ ใช้ให้ถูกทาง ใช้ให้เป็น เก็บให้ถูก มันมีประโยชน์มีมูลค่ามหาศาลมากๆเลยนะคะ